เรื่องนี้คล้ายๆกับลักษณะการหลอกลวงนะฮะด้วยวิธีการที่เรียกว่า romance scam ก็คือมาจีบแล้วก็มาพูดคุยด้วยแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกเชื่อใจหลงรัก แต่สุดท้ายเนี่ยก็ชวนลงทุนแล้วก็สูญเงินนะครับ โดยผู้หญิงคนหนึ่งฮะเธอบอกว่าเนี่ยมีบุคคลที่อ้างว่าเป็นหมอนะฮะมาพูดคุยสนทนากับเธอในทางโซเชียลไม่เคยเจอตัวกันเป็นๆนะแต่ว่าเคยวิดีโอคอลคุยกัน แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นหมอนะ มาจีบเธอฮะเธอก็หลงเชื่อนะครับสุดท้ายเนี่ยโดนหลอกให้ไปลงทุนนะนางสาวปลาปัจจุบันทำงานเป็นปลัดอบต.แห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนี่นะครับเป็นปลัดอบต.ด้วยนะฮะ ได้นำข้อความแชทการสนทนาของชายคนหนึ่งนะฮะ ที่มีการอ้างว่าเป็นอดีตหมอของโรงพยาบาลชื่อดัง มาร้องต่อผู้สื่อข่าวบอกว่าเนี่ยถูกหลอกลวงทักเข้ามาจีบจนกระทั่งคบหาเป็นแฟนผ่านไปไม่นานหลอกล่อให้ร่วมลงทุนผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งโดยอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูงแต่พอยิ่งลงทุนไปมากนะผลตอบแทนก็ยิ่งมากซึ่งเธอก็หลงเชื่อก็ลงทุนตามที่หลอกล่อเขาโดนเขาหลอกล่อสุดท้ายสูญเงินไปถึง4ล้านบาท แล้วก็โดนบล็อกการติดต่อตอนนี้ก็เดือดร้อนเพราะว่า เงิน4ล้านบาทเนี่ยมันก็เป็นเงินเก็บสะสมจากการทำงานรวมถึงมีการเอารถยนต์เนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์นะฮะแล้วก็มีการเอาที่ดินเนี่ยไปจำนองด้วยนะครับ เธอได้เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยประมาณ วันที่ 21 พฤศจิกายนปี 67 ได้มีบุคคลผู้ชายคนหนึ่งนะอ้างว่าเป็นนายแพทย์ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเกษียณแล้วนะครับได้ทักมาขอเป็นเพื่อนทาง Facebook ต่อมาได้มีการคุยกันผ่านไลน์รวมถึงได้มีการวิดีโอคอลคุยกันด้วยจนได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟน โดยหมอเจนามสมมุติบอกว่าปัจจุบันตัวเองถือหุ้นอยู่หลายที่มีธุรกิจหลายที่นะฮะ แล้วก็ถามเธอบอกว่าเนี่ยอยากจะมีรายได้เพิ่มหรือเปล่า นี่นะฮะ เธอก็สนใจนะ คนที่แอบอ้างว่าเป็นหมอเจเนี่ยก็ส่งข้อมูลมาให้แล้วก็บอกว่าลองศึกษาดูนะ รวมทั้งชักชวนให้มีการลองลงทุนครั้งแรกโดยโอนเงินไป 50,000 บาทปรากฏว่าได้เงินกลับคืนมา 54,000 บาท
อืม
ได้กำไร 4,000 นะฮะมันก็ดีนะ
ครับ อืม
นี่นะฮะ
แรกๆก็เป็นแบบเนี้ย
จากนั้นก็โน้มน้าวบอกว่าเนี่ยถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็ต้องเติมเงินเข้าระบบ เขาบอกว่ามันมีหลายห้อง มันมีห้องที่1ถึงห้องที่10นะฮะ เธอก็เลยเนี่ย เติมเงินไปอีกนะครับไอ้ห้องที่1เนี่ยใส่ไปแล้ว 50,000 แล้วก็ยังมีห้องที่2ถึงห้องที่10ใส่ไปอีกนะฮะ มันก็ได้เงินนะ หลงเชื่อเนี่ยเข้าไปเล่นหลายครั้งตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนไปยันหลักล้านนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย พอหลังๆเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีผลตอบแทนเนี่ยจำนวนเท่านั้นเท่านี้แต่มันไม่สามารถที่จะถอนเงินออกจากบัญชีได้มันเห็นแต่ตัวเลขนะ พอเวลาติดต่อไปทางแอดมิน แอดมินที่ให้บริการอยู่ในแอปก็บอกว่าถ้าเกิดอยากจะถอนเงินเนี่ยจะต้องเสียค่าธรรมเนียม ค่าภาษีค่าปลดล็อกอะไรต่างๆสารพัด สุดท้ายเนี่ยโดนหลอกครับสูญเงินไป4 ล้านบาทเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ทักเฟซมาแล้วก็ขอ ID ไลน์มาขอ ID ไลน์มาแล้วก็คุยกันมาตลอดเขาก็ขอจีบเขาบอกว่าเมียเขาตายชวนทำลงทุน PK เนี่ยก็คือเหมือนหุ้นการกุศลอะไรอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าเขามีคุณป้าที่อยู่ ในหุ้นตรงนี้ที่ทำงานตรงนี้แล้วสามารถกำหนดเวลาได้ว่าช่วงไหนที่เราจะเทรดได้เงินดีที่สุด ครั้งแรกก็ลงไป 50,000 ก็ได้กำไรมา พอเราลงทุนไปครั้งที่ 4ปุ๊บเนี่ย500,000 500,000แล้วทีนี้ มันดันเป็นถอนไม่ได้บอกว่าไม่พอคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอีกก็โอนไปเป็นล้านอีก
อืม
ก็ไม่ได้อีกค่ะ
แล้วคนที่พี่คุยพี่เชื่อไหมว่าเขาเป็นหมอตัวตนคนนั้นจริงๆ
เชื่อค่ะเพราะว่ามีการวิดีโอคอลแล้วเห็นบริเวณบ้านเขาแล้วก็เห็นลูกสาวเขา
อืม
ค่ะถ้าเป็น AI ก็คงจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามบ้าน เห็น
นี่นะครับก็ บอกว่าเนี่ย มันมีตัวเลขโชว์อยู่ในแอปนะบอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยได้กำไรเนี่ย
อืม ครับ
28 ล้านละ
แต่ถอนไม่ได้
แต่มันเป็นแต่ตัวเลข
<laughs>
<laughs> มันถอนออกมาไม่ได้
เออ ถอนไม่ได้
สุดท้ายเนี่ยพอติดต่อไปหาแฟนที่ชื่อหมอเจ
นะ
โดนบล็อกฮะ
เป็นหมอจริงป่ะ
ไม่รู้ดิอาจจะแอบอ้างอ่ะ
ครับ
คือเอาอาชีพการงานดีๆมาอ้างให้คนหลงเชื่อไง
ครับ ครับ
นางสาวปลาเนี่ยก็ยังยืนยันบอกว่าเนี่ย คนที่เธอคุยด้วยเนี่ยเป็นหมอเจเนี่ยนะฮะ เป็นหมอจริงๆเธอบอกงี้นะ
เออ เออ
ถามว่าเป็น AI หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ AI มันเนียนมากเลยเธอบอกว่าไม่ใช่ AI เพราะว่าตอนที่วิดีโอคอลคุยกันเนี่ยเห็นหน้าชัดเจน และเขาก็ยังให้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นลูกสาวด้วย อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือถ้าหากเธอไม่ได้เงินคืนมาก็คงจะต้องถูกยึดเอาที่ดินแล้วก็รถยนต์ที่ไปเข้าไฟแนนซ์นะฮะ ยอมรับบอกว่าพลาดไปแล้วที่หลงเชื่อคำหวานของคนที่ไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยสักครั้งเดียว
อืม
คือไม่เคยเจอตัวจริงก็อย่าไปเชื่อเลยว่าเป็นหมอ
ก็ได้ยินข่าวแบบนี้บ่อยๆนะคุณบรรจง
ครับก็ไปแจ้งความไว้แล้วกับตำรวจในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ตรวจสอบให้ว่าบัญชีที่โอนไปเนี่ยมันเป็นบัญชีม้า
อืม ครับ อืม
ส่วนข้อความที่สนทนากันกับ คนที่อ้างว่าเป็นอดีตหมอเนี่ยเดี๋ยวทางตำรวจจะออกหมายเรียกมาสอบถามอีกครั้งหนึ่ง
อืม ไม่น่าจะใช่หมอใช่เหมอหรอก
ครับ
เป็นมิจฉาชีพนี่แหละ ใช่ไหมครับ
หมอนี่เป็นอดีตได้ด้วยเหรอพี่
ก็เขาบอกว่าเกษียณแล้วไง
เป็นแล้วก็เป็นเลยไหม
คือประมาณว่าแบบ
เออ
เกษียณก็ยังเป็นหมอไหม
เนี่ย ไม่ได้ทำงานแล้วเป็นหมอเนี่ยเกษียณแล้ว
เออ
ครับ